เรามาดูกันนะครับผมก่อนอื่นเราก็ จะเปลี่ยนไส้กรองนะครับผมมันหมดอายุแล้วนะครับผม มันหมดอายุแล้วนะครับ มันถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนนะครับผมเสร็จแล้วเราก็จะถอดปลั๊กออกมานะครับผม ปลั๊กออกก่อน ดึงฝาครอบออกนะครับผม ฝาครอบอันนี้แข็งนะครับ เหมือนเขาทำจากอะไรวัตถุเกี่ยวกับเครื่องบินอะไฟเบอร์เครื่องบิน นี่รอยอันเก่า เสร็จแล้วเราก็จะถอดปลั๊กอันนี้ออกก่อนนะครับผม ดึงออกเลย ดึงอย่างนี้ออกเลย อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ ดึงออกไปก่อน นี่คือหัวสมองเขาอันนี้ตัวสำคัญเลยนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่ สำคัญมากๆนะครับผมตัวนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนะครับผม สองอันนี้ นะครับ นิ้วชี้นะครับ ชี้นิ้วกลางนะครับดัน พลาสติกไว้นะครับผมดันตรงนี้ ดันไว้เลยแล้วเราก็จะดึง นี่ครับผม มือขวากด นะครับผมมือซ้ายดึง สายออกนะครับผม นี่เราก็จะหมุน เปลี่ยนง่ายมากเลยครับเปลี่ยนไส้กรองเครื่องกรองน้ำแอมเวย์เปลี่ยนง่ายมาก หมุนออกเลย เช็ค นะครับ ค่อยๆดันนะครับ ค่อยๆดันขึ้นค่อยๆดันขึ้นอย่าไปดันฟึบมันจะ พลาสติกตรงนี้จะหัก แต่มันก็ไม่ได้หักง่ายนะครับหักยากอยู่แต่เราก็ถนอมเนาะถนอมของเราเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันหักเราต้องซื้อนะครับ ก็หลายบาทอยู่นะครับผมก็แพงอยู่นะ500 600 700นี่ไส้กรอง ครบปีหนึ่ง ก็ลักษณะประมาณนี้นะครับผม เราก็จะหมุนออก หมุนออกแล้ว นี่ครับคือไส้กรอง ปีหนึ่งนะครับผม อันนี้กรอง เครื่องกรองน้ำมันกรองมันเป็นส่วนใหญ่มันจะกรองน้ำประปาใช่ไหมครับที่บำบัดแล้วแต่เนี้ยที่ผมใช้เนี่ยเป็นเครื่องกรองน้ำที่ กรองกับน้ำประปาน้ำบาดาลนะครับผมอันนี้เป็นน้ำบาดาลนะ เนี่ย เห็นไหม กรองน้ำบาดาล กรองถามว่ากรองได้ไหมกรองได้นะครับผมกรองได้ แต่เราจะไม่กรองแบบโดยตรงนะครับผม หมายถึงว่า ใส่เครื่องปั๊มเสร็จแล้วเราก็ดูดขึ้นมานะครับผมใส่เครื่องปั๊มแล้วก็ดูดขึ้นมาอันนั้นเราไม่แนะนำนะครับผม คือเราต้องแบบว่าเป็นแท้งแบบนี้ครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวพาไปดูก่อนแล้วกัน เป็นแท้งแบบนี้ครับผมเป็นดูดน้ำขึ้นแท้งเก็บไว้เห็นไหมครับ ดูดน้ำขึ้นแท้งเก็บไว้นะครับผมดูดให้มันเต็มนะครับผมเราถึงจะมากรองกินนะครับผมทิ้งไว้คืนหนึ่ง กลิ่นเกินเขาก็หายแล้วนะครับผมแล้วเราก็ อยู่สำหรับ5คนแท้งน้ำนั้นก็ยังไม่หมดนะครับผม อันนี้ผมอยู่ประมาณ 2-3 คน 4 คนก็ยังไม่หมดนะครับผม3 วันดูดทีหนึ่ง3 วันดูดให้มันเต็มแท้งทีหนึ่งนะครับผมอ่ะงั้นเราไปเปลี่ยนไส้กรองกันดีกว่าจะไม่เสียเวลานะ พี่เห็นไหมครับเวลาเรา ถอดออกมาแล้วใช่ไหมแล้วเราจะทำความสะอาดอีตรงเนี้ยมันเป็นตัวใสๆใช่ไหมเป็นตัวเขาเรียกว่าวัดน้ำเครื่องบางทีเครื่องมันจะชอบแบบเวลากรอง ไส้กรองยังไม่ถึงเลยทำไมมันดังตื้อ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 เพราะว่าตอนเวลาเราเปลี่ยนเราไม่ได้ล้างตรงนี้นะครับผม นะครับ มันจะเป็นหัวจุกขาวๆข้างใน เห็นไหม หัวจุกขาวๆข้างใน เอาเป็นว่า อีขาวๆตรงนี้แหละครับแต่เราไม่ได้ทำความสะอาดตรงนี้เราทำข้างในมัน นะครับผม เราก็จะใช้แปรงสีฟันนี่แหละขัดหรือว่าใช้สกอตไบรท์อะไรก็ได้ตามสะดวกของเราเลย นะครับขัด ให้มันขาวคือตัวนี้มันเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่เขาเรียกว่า มันก็วัดน้ำครับว่าน้ำมันสะอาดหรือว่ามันสกปรกแค่ไหนนะครับผม เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะมาล้าง นะ น้ำประปานะเนี่ย น้ำบาดาลผู้ผิด ล้างข้างในดีกว่า เอา แค่ล้างน้ำเปล่าก็พอแล้วครับ ทีนี้เราก็จะล้างนะครับผม ชอบ เกาะพ่อจริงๆเลย ถ้าไม่เอาออกมาไม่ได้เลยไอ้สองแสบ มันจะร้อง เพราะมันเจอมันจะร้องแหกปากต้องเอามันออกมาเล่นด้วย ซื้อครั้งเดียวคุ้ม อันเนี้ยผมเคยผ่ามาดูแล้วครับ ข้างในเป็นหลอดไฟ ตรงเนี้ยเขาผ่ามาดู ไส้กรองมันจะหนาประมาณเนี้ย หนาประมาณนี้เลย ก็สมราคาเขาอยู่แหละ กลางคืนมันมีแมลง เพราะอยู่บ้านสวน เสร็จแล้วเราจะมาเปลี่ยน ไส้กรองหยาบนะครับผม ข้างในตรงนี้เป็นไส้กรองหยาบ นะครับผม ไม่ยากเลย นะ ประกอบไม่ยากนะครับผมเนี่ย เขาจะมีตัวนี้มาให้นะครับผมยาง แล้วก็ เกลียวแล้วก็ไส้กรองหยาบเนี่ยชุดเนี้ยเฉพาะชุดนี้ก็700-800นะครับผม ไส้กรองอีกนะครับผมนี่เราจะสวมเข้าไป แต่มันคุ้มนะครับผมมันเป็นโทษที มันคุ้มนะครับผมว่ามันเป็นกรองน้ำแร่แล้วเราก็ใส่ยาง เข้าไปเลย นะครับผม สวมเข้าไป นะครับ ดันให้แน่น นะครับผมจะมีเกลียว หมุน โอเคนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่หมุนไปเลย
ทำไมอ่ะ น้ำเยอะไปพ่อหรือไง
กดแรงๆให้มันตามเกลียวมันจะก๊อกเห็นไหมพอมันก๊อกของมันแล้ว มันจะดังก๊อกนะครับผม หมุนเข้าไปมันจะดังก๊อกมันจะมี เขาเรียกว่า อีตัวตรงนี้ครับ เนี่ยครับ นะ ถ้ามันสุดแล้วมันจะดังก๊อกกับอีตัวนี้มันจะมาชนตรงนี้กึกเลย นะครับผม ไม่สุดหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปแล้วก็หมุน ผู้หญิงก็ทำได้นะครับง่ายๆนะครับผม เสร็จแล้วนะครับผมเราก็จะดึงนี้ สวมลงไปเลยนะครับ มันจะมีตรงนี้นะครับ ล็อกอยู่สองล็อกกับตรงนี้มันจะอยู่ติดกัน นะครับผมเห็นไหม มองเห็นไหมเนาะผมไม่มีใครถือกล้องให้เนี่ยครับผม มันจะต้องชนกับตรงนี้พอดีนะครับ ส่วนไซส์อันนี้ก็คือ2 ปีเปลี่ยนทีหนึ่ง2 ปีเปลี่ยนทีหนึ่งนะครับผม เปลี่ยนครั้งหนึ่ง2 ปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง หรือแล้วแต่ตามสะดวกของเราเลยนะครับผมอย่าไปอะไรมาก พอมันเป็นล็อกตรงนี้นะครับ ให้มันชนล็อกด้วยกันนะครับผม สวมเข้าไปเสร็จแล้ว
อืม
นะครับผม
แต่ถ้าเกิด
หมุนเกลียวหมุน
พอเค็มก็
หมุนป้องกันให้มันแน่นนะครับผม ไม่ให้มันดันมาไม่ต้องหมุนให้มันแน่นๆเลย
เมื่อวานหลังก็เอาลูกไหนลูกเอามาตำส้มตำก็อร่อย บ้าน
พอหมุนไปแล้วมันดังก๊อกเห็นไหม มันจะมีล็อกของเขาถ้ามันสุดแล้วมันจะก๊อกของเขาเสร็จแล้ว
อันไหนอร่อยก็โยนไป
เนี่ย เอาอันนี้ใส่เข้าไปก่อนเพื่อป้องกันนะครับเผื่อมันหักเผื่อมันอะไรอย่างเงี้ย เราถ้ามันหักขึ้นมาอะไรมาเป็นเงินเป็นทอง นะครับผมดัน ช่วย
ยางเลี้ยงไข่ตลอด เราไม่ได้ใส่ โยน แต่ก่อน ที่มา
แล้วเราก็ดึงอันนี้ออกมา
เออมันจะ
ดึงอันนี้ออกมาหน่อยให้มันล็อก แล้วเราก็เปิดน้ำเลย ให้น้ำมันเข้าเครื่อง เสียงน้ำเข้าเครื่องแล้ว ทำไมถึงเปิด เปิดเพื่อที่จะดูน้ำตรงนี้ว่าน้ำมันหยดออกมาข้างนอกไหม นะครับผม ออกมาแล้วนะครับ นี่ก็ถอดมาล้างได้นะครับ ใช้นะครับผม ก่อนที่เราจะเปิดเครื่อง เรา พอให้น้ำผ่านเข้าเครื่องเสร็จแล้วนะครับ อย่าเพิ่งเสียบปลั๊กนะครับผม เราเปิด
ก็เสียใจ
น้ำทิ้งประมาณสัก 4-5 นาทีนะครับผม เปิดทิ้งไว้ก่อน เปิดในน้ำทิ้งก่อน เพราะว่าให้มันล้างเศษพวกเศษกำมะถันอะไรพวกนี้ เศษเขาเรียกว่าเศษอะไรที่มัน เศษของไส้กรองอะครับผม
ต้องเห็น
ผมก็ไม่ค่อยรู้
ดีดี ที่ไม่ดีเยอะๆ แย่เยอะเยอะเลย
ไม่ได้เป็นคนขายเป็นคนซื้อ
ที่จะดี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  เวลามีเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะ
เนี่ย
มันเป็นอุปกรณ์ที่อะไรที่ว่าเหมือน เขาเรียกว่าผงถ่านผงอะไรเนี่ยเขาไปอัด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 รวมกันผมที่ผมรู้นะที่ผมรู้ มาคร่าวๆนะคือเขาไปอัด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 
ใช่
เสร็จแล้วมันจะมีเศษมีอะไรมีฝุ่นมันผงฝุ่นมันเป็นตะกอนอ่ะนั่นแหละเราต้องทิ้งก่อน ไอ้นี่เห็นหน้าไหมน้ำไม่ได้สะอาดเดี๋ยวจะเพิ่งลง
ถ้ามันไม่ฉีกไม่ได้
น้ำมันไหลช้าเพราะว่าพอดีซักผ้าด้วยนะครับ ก็เลยไหลช้า
อันนี้ไม่มีคำว่าเกลือไม่มีอะไรคือ
เดี๋ยวเราจะเปิดทิ้งไว้ก่อนสัก5 นาทีนะครับ
ไม่หยอดยาไม่มี
เพื่อที่จะเห็นไหม
ก็
มันเป็นผงฝุ่นเขาเรียกว่าผงฝุ่น ในเครื่องในไส้กรองของเขานะครับผมต้องล้างทิ้งก่อน
ได้
เสร็จแล้วตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ยังไม่ต้องใส่รอดูว่าน้ำมันไหลออกมาหรือเปล่าถ้าน้ำไม่ได้ไหลออกมาแสดงว่าใช้ได้นะครับผม อุปกรณ์แน่น เสร็จแล้วนะครับเราเปิดน้ำสัก5 นาทีแล้วใช่ไหมครับ ตรงนี้มันไม่มีน้ำนะครับผมไม่มีน้ำนะครับ ไม่มีน้ำไหลก็แสดงว่าใช้ได้นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะใส่หัวลงไปเลย เสียบหัวไฟนะครับผม ใส่ลงไปเลย นะครับมันจะมีล็อกของเขานะครับผมล็อกของเขานะครับตรงนี้ ให้มาอยู่กับล็อกตรงนี้นะครับผม นะดังแก๊กพอดี พอดีล็อกของเขาเลยนะครับ สำหรับวันนี้เราก็จะเก็บไว้อันนึงเผื่อ เกิด เสียงมันดังเตือนตืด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 คือ อีตัวขาวๆที่ให้ดูอะครับมัน นะครับมีเศษมีอะไรไปตันตรงนั้นมันเซ็นเซอร์ตรงนั้นมันก็จะไม่ทำงาน นะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะสวม ลงไป เสร็จแล้วเราก็จะเสียบปลั๊กกัน ดูใกล้ๆกันนะครับผม เราจะเสียบปลั๊กกันแล้วนะครับ เสียบตลอดเลยปีหนึ่งเสียแค่60 บาทเองนะครับ ทำงานแล้วนะครับผม ทีนี้เราก็จะเปิดเครื่องกันเลย ไหมอันนี้คือน้ำที่ผ่านการเขาเรียก หลอดนะครับผม หลอด UV อะครับผมหลอด UV นี่ เทียบเท่ากับเหมือนแบบ ถ้าไปสัมผัสตรงเนี้ย ใหม่ๆนะครับผมมันจะออกอุ่นๆนะครับผมเหมือนคล้ายๆเหมือนผ่านน้ำต้มนะครับผมมันจะมีหยดน้ำอย่างนี้นะครับผม3 เดือนหมด3 เดือนหมดขีดละ3 เดือนขีดละ3 เดือน3 เดือน3 เดือน นะครับผม3 6นะครับผม3 6 9 12นะครับผมก็คือปีหนึ่ง นะครับผมเป็นเครื่องกรองน้ำแร่นะครับผมอย่างดีนะครับผม เป็นหลอดฆ่าเชื้อโรคได้ 99.99 นะครับผมที่ผมพอรู้มาคร่าวๆนะครับผมก็เสร็จสิ้นแล้วก็น้องเหลิมก็หวังว่า คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมลอง เปลี่ยนง่ายครับผมไม่ต้องยกไปที่ศูนย์ให้มันยุ่งยากเลยครับผมเปลี่ยนเองเลยดูคลิปตามแล้วก็ทำตามเลย นะครับผมเปลี่ยนง่ายอันนี้ผมกรองหยาบด้วย ใช้กรองหยาบกับกรองละเอียดจริงๆใช้กรอง ละเอียดอย่างเดียวก็ได้นะครับผมแต่เพื่อป้องกันแบบว่า ซ่อมแซมท่อแตกอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันจะมีเศษมีอะไรนะครับผมเราก็เพิ่มความสะอาดแล้วแต่เราหรือว่าจะใช้แค่อย่างเดียวก็ได้ไม่มีปัญหาน้ำบาดาลใช้ได้ครับอย่างที่บอก ดูดมาทิ้งพักทิ้งไว้สักคืนหนึ่งแล้วก็กรองกินได้เลยนะครับผมถ้ามีแท้งน้ำสบายอยู่แล้วไม่มีปัญหาในเรื่องของการ อะไรเลยนะครับผมก็กรองน้ำแร่รสชาติก็ perfect ครับผม นะครับผม น้องเหลิมก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้ไม่มากก็น้อยนะครับผมขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ